สวัสดีครับ
สบายดี มินตาสาวลาว
กับ
เนาะ
สำริดนะครับ
กับพ่อสำริดว่ะ
<laughs> กับพ่อสำริด <laughs> กลายเป็นบ่าวแล้วก็บ่าวบ่าวเฒ่าบ่าวหยังก็ว่าไป เอามากินข้าวนำกันครับเมนูวันนี
กินข้าว เม้ นูอ่อมไก่ คั่ว
ไก่ไก่ขั่ว
คั่วหน่อ
ขั่วนอ ยังเหลือหมกปลาดุกเมื่อวาน
หมกปลาดุกเหลือหมกหมกหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
แล้วก็มีอาหารแห้งเป็นทอดทอดทอดน่องไก่
อันนี้ปิ้ง
แล้วก็มีแถมท้ายด้วยปลาสองปลาทู
ปลา ปลาทูอะ
สอง
มากินข้าวนำกัน
<laughs> มามาครับมาจวดเขาในเช้านี้เนาะเอาความแสบความนัวฝากคือกับเอาตัวนี้ก่อนไก่ไก่น่องน่องไก่
ข้อยจะเอาหน่อก่อนข้อยชอบหน่อ
นอนอจ้ะ ที่จริงอะแนวแสบกว่าหมู่แม่นนอน่ะ
อืม
ข้อยก็มักกินกินนอ <laughs> นอแต่ว่ามักนอนางดิน
หน่อนางดิน
<laughs> อืมอันนี้ผัดหน่อหน่อนะครับหน่อไม้ผัดหน่อไม้หน่อไม้อีหลีเหรอแม่นมีหนูหมูเพิ่นก็บ่ใส่มีไก่เพิ่นก็บ่ใส่เพิ่นจะผัดตั้งแต่อันผัดตั้งแต่อันนี้ร่นๆเมื่อวานยังก็ผัดอยู่เลยนะแต่ว่าใส่ใส่วุ้นเส้นใส่เส้นร่อน
แม่น
เมื่อวาน
แค่เส้นร้อน
เมื่อวานนั่งกินข้าวกับอันน้องน้องสาวนะครับน้องสาวแล้วก็พี่สาวนะครับมาอัดเพลงก็เลยได้ถือโอกาสได้นั่งกินข้าวนำกันนะครับคลิปคลิปที่ผ่านมา
อยากอยากหัวเราะคนที่คอมเมนต์มินตาสวยที่สุดจ้า
อ๋อบ่ต้องหัวเราะเพิ่นดอกขอบคุณนั่นตัวเนาะ
อืมขี้ร้าย
มันขี้ร้ายบ่
อืม
<laughs> เพิ่นย้องบ่คิดว่าเพิ่นย้องให้ดีใจติ
มันขี้ร้ายโพดขี้ร้ายกว่าหมู่
ขี้ร้ายกว่าหมู่แม่นบ่แต่ว่าเบิ่งในภาพแล้วมันมันอันนั้นกว่าหมู่เดะ
อืม นั่นว่ะ
แม่นก็คือเอิ้นว่าโหงวเฮ้งลักษณะโหงวเฮ้งก็เหมือนกับอันเอ่อเบิ่งเบิ่งภาพเพศก็คือจั่งอันคนจีนนะครับที่มันอั่นแสดงเป็นพวกอ่าเจ้าแม่กวนอิมพวกนั้นนะครับก็คือเข้าเข้าหน้าเราไปทรงนั้น
บ่คือเด้ คืออยู่ว่ะ
ก็คือเข้าโครงหน้านะ
อืม
แต่รู้ว่า อั่น อ่า เพิ่นเอิ้นอิหยังนะครับ
เอิ้นหยัง
เอิ้นที่ว่า ธาตุนะครับ หรือว่าธาตุหรืออิหยังที่พระประจำวันประจำปีหรือว่าจำประจำตัวเนี่ย
อืม
ของข้อยจริงๆ เป็นพระวันพฤหัสก็คือปางสมาธิประจำวันเนาะ แต่ว่าประจำปีประจำอิหยังของข้อยเนี่ย จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม อีหลีเดะ เป็นเจ้าแม่กวนอิม แล้วพอดีเจ้ามาอยู่นำข้อยก็เป็นโหงวเฮ้งแบบนั้นนะครับ พี่น้องเชื่อบ่ ตั้งแต่ อั่น คบกับเลา ตั้งแต่ ตั้งแต่มื้อแรกเนาะ ข้อยก็เว้าสู่เจ้าฟังดู๋อยู่เดะเนาะว่า งานเข้าดีดี อีหลีเดะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นได้มีส่วนที่ว่าดวงสมพงษ์กันนะครับ ก็คือบ่ขาดตบขาดปากจักเทื่อนั่นล่ะ พอหอนสิตายก็หายใจแวบขึ้นมา มีติดกระเป๋าบ่พอพันจั่งซี้ก็บ่ได้เกินมื้อหนึ่งหรือสองมื้อ ขึ้นมาคือเก่านะครับ หามาใช้ไปเนาะ เงินก็ดายเนาะ
อืม
หามาใช้ไป
อีกอย่างเรา คนที่ ครอบครัวที่ อั่น มีความสุขเขาบ่ทะเลาะกัน
ใช่ ครอบครัวที่มีความสุขก็คืออยู่ด้วยกัน อันนั้นยิ่ง
มันก็หา
ยิ่งยิ่งความ มีความสุขหลายกว่าเงินทองเนาะเจ้าว่าบ่
หาเงินทอง
อืม หาเงินคล่อง
ขึ้น
หาเงินคล่อง เพิ่นว่าผัวเมียนี่แม่นสิมีหรือทุกข์ยาก
ถ้า
บ่อาจกะหากสุขอยู่ได้หากเราเว้าคล่องกันว่านะ
ไผบ่มีความสุขมันก็หาเงินเงินทองมันก็บ่ไหลเข้ามา
สมมุติว่ามีเงินทองหลาย ใส่ทองเต็มตัวกับคนที่อยู่นำกันแล้วบ่มีความสุข เจ้าว่า อั่น ทองหยองที่เราใส่มี มีความหมายบ่ บ่มีความหมายเดะเนาะ
บ่
แม้นเราบ่มีหยังเราเว้าคล่องกันจั่งซี้ เราเว้าคล่องกันอิหยังต่างต่าง เราเว้ากันปรึกษากันรู้เรื่องกัน
อืม
ดูแลกันจั่งซี้ แม่นสิกินพริกกินแจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขึ้นแล้วเนาะ
อืม กิน
มดขึ้น
เพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดให้งาม กับผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งซะ แม่นบ่ล่ะ ตื่นเช้าตื่นหยังมาก็มาแต่งแลงแต่งงาย ผู้ ผู้เป็นแม่บ้านก็ดาย ส่วนผู้เป็นผัวบัดนี้ ผู้เพิ่นก็งานผัวงาน งานเวียกงานหยังก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ
แม่นแล้ว
ผู้หนึ่งได้อันหนึ่ง ผู้หนึ่งได้อันหนึ่ง คือจั่งผมนี่ล่ะ ผมเริ่มแล้วเดะ ผมเริ่ม เริ่มที่จะเฮ็ดสวน จะ จะเอาเฮ็ด เฮ็ดให้มันได้
มื้อเช้าเจ้าเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
ข้อยออกกำลังกาย ข้อย ข้อยบ่ถือยัง บ่ถือว่าเฮ็ด ข้อยออกกำลังกายซื่อซื่อ
อืม
ข้อยก็ได้พร้าอิโต้เนาะ ข้อยก็ถางหม้องใดที่มันรกข้อยก็ถางออก เดี๋ยวมันก็แห้ง แห้งแล้วเราก็กวาดสุม ถ้ามันแปลนเราก็ขุดบัดนี้ เราก็ขุดแล้วก็เอา ขุดน่ะบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวเฮ็ดเราก็เอาในผักไอ้ อั่น หว่านลงดินเล่น <laughs> เนาะ <laughs> พอได้หว่านลงดินแล้วเราก็ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเราก็ไปรดน้ำมันเล่น
อืม
เดี๋ยวมันก็ได้กิน คนที่สิอยู่รอดนะครับพี่น้อง บ่ บ่แม่น บ่แม่นงานหน้าเดียวเดะ ถ้าเฮ็ดงานหน้าเดียวบ่รอดในยุค บ่แม่นยุคนี้ดอก ก็คือทั่วทั่วไปนั่นล่ะ ถ้าเราถ้าเฮ็ด เฮ็ดงานหน้าเดียวจริงจริง บ่ได้นะครับ แล้วผมเคยเห็นเดะ ผมผ่านมาคือ คนที่เฮ็ดงานหน้าเดียวคิดว่าเจ้าของเฮ็ดงานหน้านั้นเป็นตำแหน่งนั้น จะบ่ยอมจับสิ่งอื่นเลยเนี่ย เขาก็ไปบ่รอด ก็คือผมเคยได้ยินเนาะ ลูกบ้านหนึ่ง เพิ่นว่าตื่น ตื่นขึ้นมา ตื่นเช้าตื่นหยังขึ้นมา แม่เพิ่นก็เลยว่า เออ อีหล่ากวาด กวาดเรือนแหน่ว่าซั้น
อืม
กวาดเรือนแหน่ว่าซั้น ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิไปโรงเรียนอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันฮอดเวลาดอก เพิ่นก็เลยว่า เอ้า สิให้คนเรียนหนังสือนี่บ่มากวาดเรือนว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นนักเรียน เพิ่นมี มี มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องไปเรียนหนังสือ มีเวลาก็คือ มี มีภารกิจก็คือไปเรียนหนังสืออย่างเดียว สิมาใช้คน อ่า เรียนนี่บ่ ไป อั่น เฮ็ดกวาดเรือนว่าซั้น
อืม
เจ้าคิดว่าจั่งใด ใน ใน ในประเด็นนี้
ข้อยก็สิถามว่า
เป็นตาเป็นตาเลี้ยง เลี้ยง ไปเลี้ยงเจ้าของกุ้มบ่
ข้อยก็สิถามว่าลูก
อืม
แล้วลูกไปโรงเรียนครูสอนบอกว่าจั่งซี้บ่
อืม
ข้อยก็สิถามว่าจั่งซี้แหละ
อืม
เบิ่งเขาสิตอบมาจั่งใด
โอ้ เจ้ามี ก็ เออ ถามว่าครูสอนแบบนี้ติ ไปไปเรียนแล้วครูสอนแบบนี้นี่บ่ให้
อืม
บ่ให้เฮ็ดงานบ่
อืม
ให้เรียนแบบเดียวบ่ว่าซั้นเนาะ
อืม
อืมเข้าท่า
แล้วลูก ลูกสิถามว่า ลูกสิตอบว่าจั่งใด
อืม คือจั่งเรียนภาษา อืม ภาษาไทย วิชาภาษาไทยข้อยเรียน ป. หนึ่ง เนาะ ป. หนึ่งนี่เรียน กอไก่ ขอไข่ ขึ้น ป. สอง พู้นดอก ป. สอง ป. หยังพู้นล่ะ จั่งค่อยได้เรียนได้อ่านคำเป็นคำ
เรา เราต้องถามจั่งซี้ เขาบ่ เขาสิตอบว่าจั่งใดเรา
คงจะตอบบ่ได้ หาคำตอบบ่ได้ คันคนคนที่คิดแบบนั้นหาคำตอบบ่ได้
อืม อืม
บ่ได้สอน เขาก็สิว่าล่ะ
อืม เขาบ่ว่า
แต่ว่าเขาก็คือความเข้าใจเขาว่าเขา เขาเป็นนักเรียนแล้วเขาสิมาให้เขาเฮ็ดอย่างอื่นมันบ่แม่นจั่งซี้
อืม ส่วนหลายน่ะ เราไปโรงเรียนน่ะ เรากลับมาบ้าน บ้าน กลับมาฮอดเรือนฮอดบ้าน เราต้องเฮ็ดเวียกบ้าน การเรือน
อืม
การบ้าน กวาดซาน กวาดช่อง ครู ครูต้องสอนจั่งซี้อยู่แล้ว
อืม แม่น ข้อยครูก็สอนคือกัน ตั้งแต่สมัยข้อยเป็นนักเรียน
บ่แม่นว่า โอ๊ย กลับไปฮอดบ้านแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
เจ้าเฮ็ดการบ้านอย่างเดียวเดะ
เออ เฮ็ดการบ้านอย่างเดียว หน้าที่ หน้าที่เรียน หน้าที่เรียนอย่างเดียว บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
เนาะ คือจั่งบทเรียนเนาะ ข้อยยังจำได้เท่าซุมื้อนี้ ข้อยเรียน ป. สอง ป. หนึ่ง ป. สอง เด็กชายใหม่รักหมู่ ว่าซั้นเดะ
อืม
ซุมื้อนี้ก็รถไฟตามารถไฟ ว่าซั้นเดะ อั่น อั่น เด็กน้อย ป. หนึ่ง
อืม
อันนั้นว่าเด็กชายใหม่รักหมู่ ตื่นนอนแต่เช้าเช้าทุกวัน พอตื่นขึ้นมาเขาก็จัดและเก็บ อ่า จัดเก็บ อ่า ที่นอนให้เรียบร้อย แล้วไปล้างหน้าแปรงฟัน อิหยังประมาณเนี่ย กวาดบ้านช่วยพ่อแม่กินข้าวไปโรงเรียน คือประมาณนั้นน่ะ อันนั้นเป็น เป็นบทเรียน แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าบทนั้นไปที่ไหน ดีมาก ก็คือเขาสอน สอนตั้งแต่อยู่ ป. หนึ่ง เลย เขาสอนให้คนเฮ็ดงาน อันนั้นคือ อ่า การใช้ชีวิตทั่วไปเนาะ
อันนี้คือบ่เห็นกิน
กิน ตัวนี้มันเก็บไว้ได้นาน การเฮ็ดงาน งานหน้าเดียวเนาะครับ คือผมเว้าว่า อ่า เรา การที่จะเอาตัวรอดต้องไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานหน้าเดียว ทำงานหน้าเดียว เอา เอา เอาบัดนี้ข้อยสิเว้า เว้าเรื่องหนึ่งให้สู่เจ้าฟัง
เว้าเรื่องหยัง เว้ามาสิท่าฟัง
การที่คนเฮ็ดงานหน้าเดียว
อืม
ก็คือเขาไปทำงานรายเดือนนี่แหละ ทำงาน อ่า รายเดือนก็คงจะ อ่า ไปเฮ็ดงานสองโมงเช้า
อืม
เลิกงานห้าโมงแลงนี่ล่ะ ถ้าไม่สองโมงเช้าเขาจะไม่ออกจากห้องเลย
อืม
ถ้าเขาออกจากห้องแล้วเขาก็เดินไปที่รถ แล้วเขาก็ขี่รถออกไปทำงาน แล้วทีนี้หลังจากห้าโมงเย็นปั๊บ เขากลับมาจากงานปั๊บ เขาก็เดินเข้าห้องเลย โดยเขาไม่สนใจอิหยัง
อืม
หิวข้าวเขาสั่ง Grab
อืม
ดีบ่ แบบนั้น แบบนั้นคือเจ้าว่าคนประเภทใด เรือนสิรกบ่บัดนี้เอ้า
โอ้ย
เขาจะไม่ยอมว่าจับมากวาดถูบ้านเบิ่ง อ่า ตรวจสอบบ้านเรือน เอ้อ บ้านรกบ่ ถ้วยชามมีเก่าล้างบ่ สมควรจะเฮ็ดหยังบ่
ส่ำ
อันแบบนั้นเป็นจั่งใดเจ้าว่า
ส่ำเป็นกองขยะ
กองขยะ คันแม่นเจ้า เจ้าสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ สมมุติว่าเจ้า อั่น เฮ็ดงานน่ะ
อยู่บ่ได้
บ่เฮ็ดเนาะ
อยู่บ่ได้
<laughs> แต่ว่าเขาอยู่ได้เดะ
อือฮึ
อันนี้ก็มีตัวอย่างเขาบ่ บ่ได้บอกกับผู้ใดดอก แต่ว่าเคยเห็นเนาะ
อืม เขาอยู่ได้ก็ญ้อนเขาขี้คร้านหั้นล่ะ
อืม อันนี้ตรงประเด็นเนาะ
อืม
ก็คือตรงประเด็นเป๊ะ ก็คือ มีอย่างเดียวที่เฮ็ดแบบนั้นได้ก็คือความขี้คร้าน
แม่น คนขี้คร้านเขา เอ้า เราขี้คร้านอยู่แล้ว เราก็ต้องอยู่จั่งซั้น
กินข้าวก็ห้องนอนคือจั่งห้องพักเนาะ ห้องพักห้องเช่า เออ
อืม
ห้องพักห้องเช่าก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเป็นโรงแรมเนาะ เป็นโรงแรมเขาก็ไปกินข้าวในห้อง
เป็นโรงแรมมันก็ ธรรมดาบางบางทีเขาก็บ่ให้กินเด้อ
ก็เป็นธรรมดา
กินอยู่ในห้อง
อ้าว แล้วก็มีแม่บ้านมา อั่น ทำความสะอาดเนาะ
อืม
เขาไปธุระเขาก็ออกจากห้อง เขาก็ไปล่วงไปหารถตรวจ ทางนอกทางหยังก็มีคนดูแลเนาะ บัดนี้ยามคนออกไปเขาก็มาทำความสะอาดให้
โอ้ ผัดหน่อแซ่บ <coughs> ข้อยว่าบ่ท่ากินซี้นหมู เนื้อหมู กินผัดหน่อแซ่บที่สุดเลย
มันเป็นอาหารที่บ่มีมัน บ่มีไขมันใน ในตัวของมันแต่ว่ามันก็เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ในอาหารเลย
เออ อืม
บ่มีคุณค่าทางอาหาร
แม่น ลูก ลูกข้อยน่ะมักชอบอีหลี
หน่อเนี่ย
คันผัดจั่งซี้น่ะ
<laughs> ว่า
คันเรา เราแกงมาเขาบ่กินเดะ
อืม
<coughs> ปลาทูเนี่ยปิ้งให้มันแหม ๆ เราเฮ็ดแจ่วปลาทู
เฮ็ดเฮ็ดแจ่วก็ได้ เฮ็ดได้แปรสภาพได้
อยู่หั้นก็ยังมีสองตัวเดะ
อันนี้
มันบ่มีผักหอม
เรามื้อ มื้อสายเราก็มีแต่มาอุ่นกิน
อืม
มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ
แม่น
วันหยุดของมินตานะครับ แต่เป็นวันพิเศษสำหรับมินตา แต่เป็นวันพิเศษสำหรับผมคือกัน
ความจริงอยากไปเที่ยวนครพนมนะ แต่บ่ได้ไป
ไป ไปบ่ทันนะครับ
นั่นแหละ
ในเมื่อมีงานผมก็ต้องเฮ็ดงาน ผมว่า เพราะว่า การที่เพิ่นไว้วางใจเรา สิ่งที่ดีที่สุดคืออยากให้เพิ่นว่าประทับใจในงานของเรา ที่จะเฮ็ดให้เรามีลูกค้าขาประจำต่อไปก็คือใส่ใจในงานที่เขาไว้วางใจแม่นบ่มินตา
อืมแม่น
เราใส่ใจเขาก็จะประทับใจ เขาก็จะมาอีก
โดย
เวลาเขามีงานเขาก็จะ เอ่อ คิดฮอดเรา
โดย คลิปนี้มีแต่โดยเด้อบัดเนี้ย <laughs> โอ๊ย
<laughs> ครับ
มือเจ้าบ่เปื้อนหวา มากอดคอข้อยนะ
อืมข้อยบ่ได้ ข้อยบ่ได้เอามือจับ ข้อยเอาพี้ จั่งซี้ จั่งซี้เห็นบ่ เห็นบ่
อ๋อ มันก็ถูก คลิปนี้ต้องมีแต่โดย
โดย ก็ ก็ดีก็เว้า เว้าม่วนม่วนให้พี่น้องฟัง ก็ธรรมดาหมู่ บ้านหมู่เจ้าก็โดยอยู่แล้วแม่นบ่ ตั้งแต่แชตก็โดยคือกัน
แม่น
ก็โดย
แม่น
ก็บ่แม่นเอ้อเนาะ ก็แทนคำว่าเอ้อ
เออ ก็มีคือกัน
เออเอ้อเอ้อก็มี ก็มีแต่
คนไทยบางคนเขาก็เว้าคือกันเด้อ เออ น่ะ
เออ ลางคนก็ครับบ่เป็นเดะ
อา
ข้อยเคยเว้าในคลิปอยู่
<coughs>
คือในเมฆตอนนี้เป็นบ่าวแล้วล่ะ ได้ลูกได้เมียจั่งใดบุ เอาสิให้เลยนี่เอาให้ยี่สิบบาทคันว่าครับมันว่าได้ครับ ว่าครับแม่คันว่าครับคำเดียวนี่ให้เลยยี่สิบบาท มันบ่กล้าเว้าเลยเพราะมันบ่เคยเว้ามาแต่น้อย
อืม บ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้าเลยว่าครับนี่เป็นคำที่ยากที่สุด
อืม
สำหรับไอ้เด็กน้อยบ้านนอก
เอออันคันเขาสิ คันเขาสิว่าจั่งซั้นข้อยก็บอกว่าข้อยก็เว้าเลยแหละมันได้เงินเดะ
มันบ่กล้าเว้านี่นะมันเป็นคำเว้าที่เว้ายาก
<laughs> มันได้เงินเดะ
เช่น อ่า เดี๋ยวกินกินคำนี้ก่อนเดี๋ยวสิเว้า เป็นคำที่พูดยาก เอาเจ้าเจ้าเว้ามาเป็นคำอีหยังที่เจ้าเว้ายากที่สุด ที่อยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูด เอา เช่น ยกตัวอย่างมาจักอัน
บ่มีหยังยาก
หืม
ง่ายหมด
หืม
<coughs> โอ้ยข้อยสิไปซอกน้ำร้อนกินละ
อืม เขา ปิดท้ายรายการนะครับ โดยที่ว่า คิดพ้อเมื่อกี้น่ะ คนเฮานะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่พูดยากที่สุด เป็นคำพูดที่ไม่กล้าพูด สิ่งที่อยากน่าสมควรที่จะทำที่สุด แต่มีหลายๆคนที่ไม่กล้าทำ
อืม
เจ้าเคยกราบพ่อกราบแม่บ่
บ่
เคยบอกฮักพ่อฮักแม่บ่
บ่เคย
ที่จริง ในหัวใจคือฮักที่สุด
แม่น
แต่ไม่กล้าพูด คำพูดบ่ได้ออกมาจากปาก
โดย โดย
อันนี้เป็นความจริงบ่ เป็นเคย นี่แหละ สิ่งสิ่งดีๆ แต่เราก็คิดอยู่คิดตลอดเวลาแต่ไม่กล้าแสดงออกมา เช่นคือกันกับเฮาฮักคนใดคนหนึ่งนะครับ เช่นคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งเนี่ย คืออย่างผม ฮักคนหนึ่ง แต่คำว่าข้อยฮักเจ้าคำเดียว เจ้าเป็นบ่ที่ว่าคนที่เรารักจริงๆ แต่คำพูดที่ว่าข้อยฮักเจ้าข้อยฮักเจ้าเด้อ เป็นคำพูดที่พูดยากที่สุด ใช่ไหม แม่นบ่ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ฮักเนาะ คนที่เว้าหยอกเล่นหยอกเล่นซื่อๆ เว้าม่วนเว้าซื่น เว้าคำว่าฮักนี่ เว้าง่ายแม่นบ่ ตั๋ว คำว่าขี้ตั๋วนี่เว้าง่ายนะครับ คำว่าตั๋ว
อันนั้นบ่แม่นตั๋วเขาเว้าหยอก
การนั่นล่ะเว้าตั๋วเว้าหยอกก็อันเดียวกันนั่นล่ะ เว้าตั๋วเว้าหยอกฮักฮักล่ะเนาะฮักบ่ฮักเจ้าสิฮักผู้ใด คือตั๋วกันหยอกกันล้อกันกินอ่านกิน แต่ว่าสำหรับคนที่เจ้าของฮักอีหลี ฮักจริงๆก็จากหัวใจแต่พูดยาก ยกตัวอย่างผม ผมเคยมาแล้วนะครับผม ผมเคยมาแล้วในคำนี้
เอาส่ำนี้ล่ะบ่อยากกินน้ำแล้วเดะ
เออ โอเคเอาวันนี้จบด้วยคำว่า
มันคันคอ
คำที่พูดยากก็คือคำที่สำคัญที่สุดเนาะ
ไอ
เอาผมและน้องมินตา สำหรับเสาร์วันนี้ก็คงเอาไว้คำนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สบายดี
อืมไออีหลีตัวเนี่ย